นะครับเชิงหลักการเนี่ยยุติแล้วก็คือหนึ่ง กรอบเส้นทางในการส่งผ่านเงิน นะครับ มีแนวทางปฏิบัติแล้วสอง ระเบียบวิธีการรองรับการจ่ายเงิน มีแล้ว อันที่สามก็คือสพฐได้แจ้งให้ทางโรงเรียนผอ.เขต ได้เตรียมการเหล่านี้ไว้แล้ว ก็ขอเพียงแต่ย้ำให้ท่านทราบว่าเส้นทางกระบวนการของเงินนั้น จะมีเส้นทางดังนี้นะครับ โดยเริ่มต้นจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้ลงข้อมูลในระบบ e-Menser ไปยังสภาพัฒน์ สภาพัฒน์นะครับได้รับเสร็จตรวจสอบรายละเอียดก็จะส่งไปยังกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังก็จะเบิกจ่ายเงินตามกรอบที่ได้ลงข้อมูลใน e-Menser แล้วก็แจ้งไปยังสำนักงบประมาณ สำนักงบประมาณก็จะโอนเงิน มาที่ หน่วยโครงการ มาที่สพฐ มาที่อาชีวะ จากนั้นสพฐก็จะโอนเงินไปยังเขตพื้นที่ เขตพื้นที่ก็โอนเงินไปยัง บัญชีอุดหนุนโรงเรียน ในการเปิดบัญชีผมย้ำว่าให้เปิดเฉพาะของสพฐและของเขตพื้นที่เท่านั้น ส่วนทางโรงเรียนให้ใช้บัญชีเงินอุดหนุนปกติของท่านไป เมื่อโรงเรียนได้รับเงิน ไปแล้วก็ตรวจสอบจำนวนเงินกับยอดจำนวนนักเรียนณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อตรวจสอบดูแล้วก็ต้องไปดูว่ามีเด็ก ย้ายเข้ามาเพิ่มกี่คน เด็กย้ายออกกี่คน ถ้าเด็กย้ายออกเราก็งดการจ่าย ถ้าเด็กมาเพิ่มถ้าเงินเรามีพอที่จะจ่ายให้เด็กที่มาเพิ่ม เราก็สามารถจ่ายและก็แจ้งไปที่เขตพื้นที่ว่า พร้อมกับบัญชีเด็กย้ายออกและเด็กย้ายเข้า แต่ถ้ามีกรณีที่เด็กย้ายออกอย่างเดียวไม่มีย้ายเข้าท่านก็ส่งบัญชีเด็กที่ย้ายออกไปแล้วก็ส่งเงินคืนไปที่เขตพื้นที่ การจ่ายเงิน ท่านก็สามารถจ่ายในสองลักษณะคือโอนเงินเข้าบัญชี ของผู้ปกครองได้โดยตรง หรือจะจ่ายเป็นเงินสด ผ่านผู้ปกครองก็ได้ ส่วนหลักฐานการล้างหนี้นะครับก็ให้ใช้หลักฐานเช่นเดียวกันกับจ่ายเงินอุดหนุน ที่เป็นค่า อุปกรณ์การเรียนนะครับถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆก็มีประมาณนี้